สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ขอสาธิตในการตอนกิ่ง มะนาวยักษ์หน่อยครับ เชื่อหรือเปล่าว่ายักษ์ไม่ยักษ์ดูจากใบนี้ก็แล้วกันฮะใบมันเกะกะมากเดี๋ยวเอาทิ้งก่อน ทีนี้มาดูเทคนิคในการตอนกิ่งมะนาวยักษ์ มะนาวยักษ์นี้ คุณดูเอาแล้วกันลูกหนึ่งก็ตกประมาณกิโล ช่อนี้ช่อเดียวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ7กิโลฮะ7กิโลไอตอนนี้มันมีเป็น10กว่าลูกก็เป็น10กว่ากิโล เดี๋ยวก่อนจะให้ดูการตอนกิ่งมะนาวเดี๋ยวให้ดูไอ้นี้หน่อยฮะดู ต้นมะกรูด ซึ่งเราต่อยอด เราเสียบยอดจากต้น มะสังครับ นี่คือต้นมะสัง หอมมากครับพาไปทำซุปและพาไปต้มยำอะไรแบบนี้ทำยำเนี่ยเราก็ตอนกิ่ง เอามะกรูดที่ไม่มีหนามแล้วเอามาเสียบยอดบนต้นมะสัง เนี่ยครับมันออกลูกเต็มเลยฮะเนี่ยมันออกลูกเต็มเลย แล้วเราไม่ต้อง ฉีดยาฆ่า เพลี้ยฆ่าแมงฆ่ามดนะ เราก็จะเลี้ยงมดแดงเนี่ยไว้ครับ เนี่ยเลี้ยงมดแดงเอาไว้เพื่อต้องการให้มันคอยจับผีเสื้อไม่ให้ผีเสื้อเนี่ยมาไข่ บริเวณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตตอนกิ่งมะนาวเลยดีกว่านะฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกกิ่งมะนาวที่มัน หนุ่มๆแบบนี้เขาเรียกว่าขาวๆเขียวๆอย่างเงี้ยครับแล้วผมอยากจะให้ดูนวัตกรรม เครื่องมือในการตอนกิ่งเราสามารถตอนกิ่งได้วันละ100 กิ่งเลยง่ายๆครับ ถ้าเกิดเราใช้มีดเราต้องคว้านไปคว้านมามันมีก้านมันมีอะไรมันเกะกะแต่อันนี้ไม่ต้องครับคุณดูแล้วกันเนี่ยเราจะจับเข้าไปตรงนี้เลย พอจับเข้าไปตรงนี้ปั๊บแล้วเราก็หมุนครึ่งรอบฮะ หมุนครึ่งรอบ พอหมุนครึ่งรอบแล้วก็ทีนี้ก็ขยับเข้าไปข้างในนิดนึงข้างในมันจะมีควันหยาบๆอยู่นะฮะ แล้วเราก็ใช้มีดครีมเนี่ยบีบ พอบีบปั๊บมันจะหลุดออกมาเลยฮะนี่ฮะมันจะหลุดมาเป็นแบบนี้เลย พอหลุดปอกเปลือกอย่างนี้เสร็จแล้วทีนี้เราก็ ใช้ ขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าวซึ่งเรา ตีมาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ ใช้ความชื้นที่ประมาณสัก30และ 35% มาผ่าตรงนี้เลย ผ่า พอผ่าเสร็จเราก็อ้าออก พออ้าออกแล้วทีนี้เราก็มา แปะเข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็ห่อให้มันมิดไอ้ตรงนี้ครับ ที่เราผ่ากันไม่ให้มันส่งน้ำขึ้นไปเลี้ยงได้เนี่ย แล้วทีนี้เราก็ผูกสัก2 อัน นี่คืออันที่หนึ่ง แล้วก็ผูกอีกอันนึงครับ ผูกอีกอันหนึ่ง ให้แน่นหน่อย เพราะว่าถ้ามันหลวมแกว่งไปแกว่งมารากที่มัน โอ้ย นี่ครับแล้วก็ที่หนวดมันเกะกะเกะกะเราก็ตัดทิ้งนะ อย่างนี้ได้แล้วครับ กิ่งละ200 บาท เราจะตอนนี้เราจะติดลูกไปด้วยฮะ เราจะติดลูกไปด้วย ติดมดแดงไปด้วย แล้วก็ติดดอก ติดลูกเล็กๆนี่ไปด้วยกิ่งละ2 บาทเองครับ แล้วทีนี้ ก็ ผลผลิตออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ สวยไหมครับ บางคนก็บอกว่า มันจะไม่สะดวกในการบีบหรือเปล่า มันได้หลายเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งเลยก็คือ คุณพาไปปลูกโชว์หน้าบ้านประดับ ก็เรียกประดับบารมี มะนาวคนอื่นขนาดหัวแม่เท้า แต่ว่ามะนาวเราเป็นมะนาวยักษ์ขนาดเท่าหัวเข่าอะครับผม เอาเท่ไว้ก่อนฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวนะน้องเชิญมาทางนี้หน่อย มาดูไอ้นี่เป็นต้นมะสังเหมือนกัน ที่เราเสียบยอด มะนาวครับนี่คือมะนาวพันธุ์ทูนเกล้า ที่เราเสียบยอดแล้วมันจะออกลูกเป็นช่อช่อแบบนี้ครับนี่มันยังเล็กอยู่ ถ้ามันโตแล้วมันจะใหญ่มากเลย ก็4 ลูก6 ลูกครับกิโลนึงครับ เนี่ยเราเสียบบนต้นมะสังเนี่ยต้นมะสังนี่ที่ว่าเราพาไปทำซุปได้นะ นี่เป็นพวกมะนาวไม่มีหนามเดี๋ยวเชิญมาเชิญมาดูทางนี้หน่อย มาดูทางนี้ นี่เป็นพวก ไม้ไผ่ที่เราตอนเอาไว้เมื่อ10 วันที่แล้วฮะ10 วันที่แล้ว พอ10 วันที่แล้วปั๊บตอนนี้ถามว่ามีผล อะไรเกิดขึ้นบ้าง มีครับ ตอนนี้รากมันเริ่มออกมาเต็มหมดแล้ว นี่ครับรากมันเริ่มออกมาเต็มหมดแล้ว ทีนี้ แล้วถามว่าทำไมยังไม่ตัดตอนนี้รากมันออกมาใหม่ๆจะเป็นสีขาว เราจะต้องทิ้งเอาไว้ประมาณสัก อีกสัก7 วันหรือ10 วันเนี่ยครับแล้วรากมันจะกลายเป็นสีแดงๆ พอกลายเป็นสีแดงๆทีนี้เราก็สามารถที่ตัดแล้วก็จำหน่ายไปในราคากิ่งละ400 บาท เนี่ยครับท่านดูเอาเองดีกว่านี่คือไม้ไผ่ที่เราโน้มลงมา เพื่อจะตอนกิ่ง เอาแบบนี้นะฮะ รู้แล้วอย่าไปบอกใคร ไม้ไผ่ ลำหนึ่งนะฮะที่เราดึงลงมาเนี่ย เราสามารถที่จะตอนแบบนี้ครับ ตอน ได้ประมาณ22กิ่ง เราเอาตีว่า20กิ่งแล้วกันนะ20กิ่ง กิ่งหนึ่งก็ตก400 บาท20กิ่งก็ประมาณ 8,000 บาทต่อหนึ่งต้น เมื่อเราเอาไอ้แขนงนี่มันขายไปหมดแล้วทีนี้เราก็เอาลำนะไปขายต่ออีก พอขายลำต่อทีนี้ พอขายลำต่อแล้วเราก็ไปขายหน่อมันอีกครับ เดี๋ยวมาดูหน่อมันนี่ที่เราตอนกิ่งเอาไว้ก็แตกแขนงออกมาเต็มหมดแล้ว แตกรากแตกอะไรมาเต็มเลย มาดู หน่อมันหน่อย ครับโน่ก็หน่อ นี่ก็หน่อ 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 นี่ก็หน่อมันโตหน่อยแล้วนี่ก็หน่อ แล้วข้างในนี่ก็นี่ครับนี่ก็หน่อ นี่ก็หน่อ นี่ก็หน่อ รอบเลยฮะทีนึงก็เกือบ14-15 หน่อเราขายหน่อก็ได้ฮะ หน่อนึงก็ โลหน่อนึงประมาณ20 โล ก็โลนึงเอาตีว่า20 บาทแล้วกันนี่ คูณเอาเองก็แล้วกันนะ ยิ่งสำคัญไปกว่านั้นเขาเรียกว่าทุก เรื่องเป็นประโยชน์หมด นี่ใบของ ไม้ไผ่ยักษ์เมืองน่านนะฮะ ไม้ไผ่ยักษ์ ใบมันปกติแล้ว เราจะเอาไป ขาย ทำขนมบะจ่าง ใบมันเกือบเท่าฝ่ามือเลยฮะเนี่ย4 ใบบาทหนึ่งขายได้อีก พอขายได้อีก แล้วลำต้นมันก็ทำแคร่ทำตู้ทำเตียงทำเตียงทำพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆได้สารพัดเลย เกษตรแบบผสมผสานครับอยากจะให้ ชม ไอ้ส้มโอนะครับ อันนี้ไม่ถึงกับขนาดส้มโอยักษ์นะแต่ถ้ามันโตจริงๆลูกมันก็ประมาณสัก7 กิโลเนี่ยครับ เป็นไงบ้างครับเกษตรแบบผสมผสาน ถ้ามีโอกาส จะโทรคุยกับลุงสิทธิ์ ก็โทรมาที่ 086-966-3053 มี ทุกคำตอบที่คุณถามมาครับผมเพราะว่าผมทำการเกษตรมาทั้งหมด30 กว่าปีแล้วครับโอเคครับวันนี้ก็รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม